สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สบายด
สวัสดีค่ะวันนี้เป็นการเป็นงานเนาะ
ี โดย
วันนี้มาให้ความรู้ ความงามถึงที่เซนิโก้เลยนะคะ ด้วยความรักความ
โดย
เป็นห่วงจากนิตยสาร Hair Beauty นะคะ แล้วก็จากชมรมคนรักผมเกล้านะคะ หลังจากที่เรากินไอติมกินนอนแล้วเรียบร้อย <laughs> แล้วก็มาคุยกันนะคะ วันนี้ถือว่าพี่น้องชาวเซนิโก้เนี่ยโชคดีนะคะ นี่เป็นการเกล้าผมนะคะ
โชคดีตลอดเนาะ
มาดูนะคะ ขอบคุณน้องแพทนะคะ ซึ่งจะมาเป็นนางแบบให้เรานะคะ ดูนะคุณผู้ชม เอ้ยพี่น้องลาวเนาะ
โดย
ปกติแล้วจะเกล้าผมไม่เป็นใช่ไหม
ไม่เคยค่ะ
ปกติแบ่งซ้ายหรือแบ่งขวาจ๊ะ
ส่วนมากจะแบ่งด้าน จะเป็นแสกกลางและเสยมากกว่า
แสกกลางแล้วก็แบ่งเวลาแบ่งกลางเอาจมูกเป็นเกณฑ์นะ
Yeah yeah
เหมือนหน้าเจ้าแม่กวนอิมเลยเนาะมีโจมทางกลางวะ
แบ่งเป็นกลาง เนี่ย เป็นคนที่ชอบแสกกลางใช่ไหม
หัว
ใช่จ้ะ
เวลาเกล้าผมมันจะเป็นแบบนี้
บีโอดี
โอเค อันนี้นะมา เดี๋ยวพอ ใครที่ดู พี่จะเกล้าผมแค่ เราจะแบ่งเป็นช่วงนะคะ อันนี้นางแบบรู้สึกจะชอบแบ่งกลางใช่ไหมอ่ะเราก็แบ่งแค่เนี้ย
อืม
เก็บไว้ มัด จับเวลาไว้นะ ไม่ถึง2 นาที
อืม
เราจะอาศัยด้วย คือเราอยู่ต่างประเทศเนี่ย ไม่มีเวลา มีเงินนะ แต่บ่มีเวลาไปร้านมันบ่เอ้ย
โดย
บางเทื่อไปวัดไปว่าหรือว่าอยากสวยวันเกิดสามีบ่ ไปงานนู่นงานนี่อ่ะ เสร็จปั๊บ เราต้องดูด้วยนะว่าคนที่เราเดินควงคู่ก็คือสามีเราเนี่ย สูงไหมต่ำไหม แฟนต่ำสูงสูง แล้วก็มัดเอา อันนี้เอาคร่าวๆก่อนนะ มัดไว้
มัดก่อน
เนี่ย
สวยอินเดียนะ
ชอบแต่งชุดอย่างนี้มากอะแต่งชุดแขก
คือมัดให้แน่นนะ เนี่ย มัดให้แน่น
ดีกว่า
อืม
แล้วก็วันนี้
เออก็หน้าเรา
อาจารย์แหม่มมีอุปกรณ์เสริมนะคะ ก็คือ
แบบนี้เนาะเราซื้ออย่างเงี้ยแขนสั้นก็ได้แขนยาว
วิกผมพวงองุ่น
ค่ะ
อยากรู้แล้วใช่ไหม นี่คือวิกผม
คือ
พวงองุ่นนะคะ
เออ
เมื่อกี้นี้นางแบบของเรา น้องแพทบอกว่าชอบแสกกลางเดี๋ยวจัดให้
จะเอาน้ำเยอะไหมเดี๋ยวเราตักให้
ตัวนี้มันจะเป็นกระเป๋าเห็นเหล็กนี้ไหม ให้เรามามัดกับ
ค่ะ
ไอ้ผมที่เรามัดไว้เนี่ย
อือฮึ
มัดไว้เลย แล้วก็ให้มีความรู้สึกว่าให้มันดังแต๊ก แต๊กไหม
อืมค่ะ
เออแต่
แต๊ก แล้วก็ใช้กิฟนะคะ ส่งกิฟมาให้พี่ ถ้าเป็นไปได้ไปซื้อกิฟไอ้ที่เป็นหนีบอะ
อืมค่ะ
มันจะอยู่แล้วก็ไม่เจ็บ
ค่ะ
เนี่ย เราจะทำแบบนี้นะคะ เริ่มฐานตรงนี้เลย อันนี้เขาเรียกว่ากิฟพวงองุ่น ไอ้วิกผม
อือฮึ
พวงองุ่น มันแดงแสดงว่าผมนางแบบเรานี้ครึ่งหนึ่ง ดำแต่ไม่เป็นไร
อ่า
anyway เอานี้ไปก่อนเนาะ
Yeah.
ติดหนึ่งติดสอง ติดสามแค่นั้นเอง
สามพอ
สามจุด
เป็นการจับผมให้อยู่ใช่ไหมคะ
แล้วตรงที่เหลือเนี่ยใครที่ผมยาวเหมือนพี่เนี่ย เราเอามาเล่นอะไรรู้ไหม
เกี่ยว
เอามาต่อเพื่อไม่ให้ใครรู้เลยว่านี่คือผมเรา เนี่ยแล้วยิ่งผมนางแบบไปทำไฮไลท์มา งอแบบนี้เลยเห็นปะ
อ๋อ
คือ support แล้วก็ดูธรรมชาติ คุณยายมองอยากจะสวยแล้วสิ
เอออยากจะสวย
แย่ยายชอบแล้ว
และหน้าเราเนี่ยเราสามารถ adjust ได้เห็นไหมแล้วก็ตบๆมันหน่อยนึง เนี่ย
เอองามสีดำสีดำแบบผมยายนี่บ่มีบ่
แล้วตรงเนี้ยมันจะเป็น มีวัตถุสียาย
ไอ้ พวง
มีหมดทุกสี
สีสด
ทีนี้เมื่อกี้น้องแพทบอกว่าชอบ
สีแบบนี้มีบ่
สีดำ
แสกกลางใช่ป่ะ เนี่ย แล้วก็
สีงอก
ยาย
แกะมาอย่างนี้
สีขาวไง
คือเราจะแบ่งเป็นส่วนก่อนนะคะเอาฐานมา
อ๋อไปฉีดน้ำหนู
แล้วก็ฉีดสเปรย์สเปรย์เมื่อกี้ไปไหนแล้วอยู่นู่น
น้ำออกรถไม้
อันนี้พิเศษให้ ถึงโควิดมันจะมาเราจะไม่หยุดสวยเราจะสวยไปด้วยกันใช่ไหม
ค่ะ
โอ้โหคักเนาะเว้าเนาะ
อ๋อ
แนวพูดดีเนาะ
เอา แม่นบอกแม่
ดีแรง
เออ
มันมากับยามันแล้วเรื่องโควิดเกี่ยวกัน
โอ้คักดีเนาะ โควิดมันมาขยามันอยากสวยดิ
เนี่ยฉีดสเปรย์หวีให้เรียบนะคะ
แม่นอีหลี ปิด
แล้วก็เอาหางหวีเนี่ย
ตักไปนะ
เคยเห็นดาราไหมเวลาเขาแสดงหนังแล้วหูกลางนะ
อือฮึ
เราก็จะปิดหูครึ่งหนึ่งเห็นปะ
โอ้ได้พี่ที่เครื่อง
เนี่ย
ทำหม้อใหญ่ๆนะ
แล้วก็ช้อนไปข้างหลัง ดูสินี่ไงปิดหูไว้ ทำไมถึงปิดหูเวลามีตุ้มหูสวยใส่ตุ้มหูเราจะเด่น
อือฮึ
งามเลยนะก้าวและแม่งาม
เห็นปะ เนี่ย
สวยเลยนะก้าว
เห็นปะ
เหมือนเจ้าแม่ชูสีแดงเอาเลยอยู่ข้างๆอย่างนี้แม่
เหมือน เออฮะ เหมือนนางเอกหนังจีนเลยว่ะ
เต็งเอาไปยังเอาไปแล้วค่ะ
ที่เล่นเรื่องไม่ใหญ่อย่าอยู่ใช่ไหม เดี๋ยวมีภาคสองค่ะ
<laughs> มีภาคสองอีก
อยู่ทั้งใหญ่ๆอะค่ะ
โอ้ดีเนาะดีเนาะ
อุ้ย
จะใส่ไหนชุดใส่ชุดสิ
เหมือนฮองเฮาเลยค่ะ
ชุดอะไรก็ได้ก่อน
เดี๋ยวข่าวดีนะคะจากชมรมคนรักผมเกล้าแห่งประเทศไทย้
โอ สวยสวย
เราจะมาเปิดสอน
ที่ข้างๆก็สวยเพชร
ใครที่สนใจก็สามารถลงทะเบียนได้นะคะเพียงแค่
อือฮึ
โอ้สวยมากนะ
นี้คุณก็สวยแบบไม่ต้องเกรงใจใครแล้วก็ใครก็ไม่ต้องเหมือนนะคะ
อือฮึ
โอ้ดีจังนะมีผมตรงนั้นเกี่ยวไปให้
อืม
เหมือนชูสีแดงเอาเลยแม่
โอ้แป๊บเดียว
แล้วก็จับอย่างเงี้ยอาจจะทีนี้
สวยอ่ะ
ผมเรา
สวย
โอ้สวยแล้ว
แบบนี้ใช่ป่ะแล้วก็ดึงขึ้นมาอย่างนี้
อันนี้กลับบ้านนอนหรือเปล่า
น้องเล็กสวย
เห็นป่ะ
ตรงเนี้ย
เลยล่ะ
อืม
ตรงนี้กลับบ้านนอนหรือเปล่า
บ่ต้องนอนเด้อ
ใส่ไป
ฝากแชร์ให้หน่อยนะใครที่
รักหัวเราะ
เกล้าผมไม่เป็นไม่รู้จะไป
หัวรักหัวหลงเลย
นี่ทรงผัวรักผัวหลงเหรอ หลงไปไหนจ้า
อือหือ
หลงมาหาก้อยเนี่ยแหละไม่ได้ให้หลงไปที่อื่นนะ
เออฮะ
ตอนนี้ยังไม่กลับบ้านนะหลง
ต้องพูดให้เคลียร์นะคะ
ไม่ต้องหลงนะ
นะฮะ
เป็นไงคะ 2 นาที
หลง หลงไม่
สวย
สวย
ได้
มาก
ค่ะเปลี่ยนไปเลยค่ะ
นะ สวย
ทีนี้จะไปงานแต่งงานหรือจะไปไหนอุปกรณ์เสริมเนี่ยเราก็เอามาใส่ได้เนี่ย
อืมสวยสวย
โอ้
ประดับประดา
โอ้เอาไดแมนต์ใหญ่ๆใส่เลยล่ะคุณน้องเอ้ย
เอาเท่าแหวนน้องแพทไหมเอามาดูซิให้มันรู้ไปเลยว่าของใครใหญ่กว่ากัน
โอ้ โอ้
อ่า อ่า
อ่ะ เป็นไงคะคุณแม่บ้านนี่ความลับ
สวยค่ะ
สวยค่ะ
สวย
แล้วก็ถ้าใครที่ลงทะเบียนนะคะเราจะมีใบประกาศจากสมาคมชมรมคนรักผมเกล้านะคะ
อืม
รัฐไหนจับคู่กันไว้อย่างน้อย3คู่อาจารย์แหม่มไปแน่นอนนะคะที่แน่เซนิโก้มา2คู่แล้วตอนนี้นะคะเป็นไงบ้าง
อืม
สวยดีค่ะแล้วก็
นะแล้วก็เบา
ง่ายดูแบบง่ายด้วย
อืมสวยงาม
แปลกตา
เห็นไหม
รับรองถ้าวันนั้นชุดนี้นะได้รถมาแล้ว
ค่ะ
โอ้
งามเลยวันนี้
ผมก็สวยอยู่แล้วผมสวยอยู่แล้ว
ไปหา
เดี๋ยว
เห็นไหม
ต้องขอขอบคุณพี่แหม่ม
ไอเฮีย ไอเฮียหลงเลยวันนี้
ใช่
อ่ะ
หลงไม่เข้าบ้านเลยคราวนี้
เดี๋ยวไปถ่ายรูปอ่ะเดี๋ยวเน็กใครจะมาทำเดี๋ยวจะทำให้ดู
พี่ด้วยพี่ด้วยเนี่ย
ค่ะต่อไปพี่เพชรค่ะต้องขอขอบคุณพี่แหม่มมากค่ะ
โอ
มายืนตรงนี้แล้วเอียง
สวยเลย
ไหนดูสิ
ข้างเดี๋ยว
พี่ด้วยพี่ด้วย
หันหน้ามาดูสิ
ดูดิ
พี่ด้วย
ให้แพทย์หันหลัง
สวยมากอ่ะแพท
แพ
ให้แพทย์
แบบผู้ดีผู้ดี
ทนี่ไง
นั่นล่ะ
ไม่ใช่ผู้ร้ายนะ
นี่ไง
นี่แม่ทำเหมาะหน้าเลยเหมือน
ไปดูดิสินี่
เอากล้อง
ชุดสีไทยเฮาเลย
โอ้สวยจริงๆนะ
เหมือนชุดสีไทยเฮาเลย
ดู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 ข้างหลังสิ
ค่ะ
หน้าใหญ่
ข้างหลังข้างหลังดูสิข้างหลัง
ถ่ายรูป
เดี๋ยวหมุนให้ดูข้างหลังด้วย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
สวยอ่ะ
ไหมคะ
น้องเล็ก
ข้างหลังดูสิ
ไปจับแต่งพี่ลีลาด้วย
โอ้
น้องเล็ก
เป็นนางสาวไทยนะ
น้องเล็ก
สวยสวย
ดูเวนพี่นะปิ้ง
เขาเรียกว่าก้าวผม
สวยเนาะ
โอ้สวยจริง
แบบพวงองุ่นเราจะมี3สีนะคุณผู้ชมจะมีสีดำ
ไปกลับบ้านแล้วหาผัวแล้ว
แล้วก็มีสีน้ำตาลอ่อนแล้วก็มีส
โอ้
งามเลยีอ่ะ
หมวยแป๊บเดียวเนาะ
เนี่ย สวัสดีค่ะพี่ก้อยสวัสดีค่ะสวัสดี
อะไรใส่เดียวกัน
ไปด้วย
ค่ะ
พินนะยาย
ฮะ
ไปนั่งไปด้วยก่อน
นี่มี 3 สี
ไปเร็ว
พี่ด้วยทำเลยทำเลย
ไปด้วยไป
มา
มานี่
โอ้เป็น
ยาย
อ่ะน้องหนามานี่มาจะทำให้ดูน้องหนา
พิน
หน้า
มานี่
ไปเรียน
นั่นแหละ
เอาหนาไปก่อนนาไปก่อน
ด้วยเนาะ
อืม ต้องนางงามก่อนสิ
มา
โอ้สวยมาก
มันหน้าใหญ่เลย
ไม่เป็นไรมีปัญหา
โอ้สวยมาก
อะไรบอกพี่ปัญหาคือหน้าใหญ่ คือต้องการปิดตัวนี้ใช่ไหมอ่ะวิธีแบบนี้ทำอย่างนี้นะ
โอ้
คือมาคุยกันได้อย่าไปเกลียดการเกล้าผมนะคะการเกล้าผมนี่เป็นแบบ
แล้วนี่คืออะไรคะ
เนี่ยเราเก็บไว้
นี่เขาเอาแหวนกับอะไรนะมั้ง มันมีแหวนอะไร
ข้างนี้เปิดได้ไหมปิด
ได้ค่ะ
โอเค
อันนี้มันใส่ยากหรือไม่รู้สีอะไร
เราก็เรารู้ว่าเราไม่ชอบเปิดหน้าหมดเราเก็บอันนี้ไว้มาดู ไว้นะ เนี่ย
ทำแล้ว
คนละสไตล์
แล้วมันจะสวยแบบนี้ค่ะ
บัดนะ คนสวยอยู่แล้ว เขาผอมนะ
นี่ อ่านดูสิ แล้วขอที่ไม่เห็นได้ไว้เลย อะไรจ้าอย่าโวยวายนะลาสเวกัสน่ะ <laughs> นาทีนี้เป็นของแซนดิเอโก้
รอไปก่อน
อะไร
รอไปก่อนนะคะ
รอก่อนนะคะ
เห็นปะ คือวิกผมพวงองุ่นเนี่ยมันทำได้หลายแบบน้องแพทเนี่ย
ค่ะ
เราก็หวีไปเรื่อยๆโดย
โอ้มันเป็นวิกผมเขา
เนี่ยไปทางข้าง
วิก
เนี่ยเหมือนเดิมดูนะ วิกผมพวงองุ่นเราจะมีกิ๊บแบบนี้ไว้นะคะเนี่ยมันจะมีแบบนี้
อืม
เราจะอาศัยใช้กิ๊บตัวเนี้ย หนีบจากผมตัวนี้ต้องแน่นค่ะฐานตรงนี้ให้แน่นเนี่ย
อืม
เออ
ความเคล็ดไม่ลับนะคะเนี่ยเราก็หนีบไป
ต้องให้แน่น
แล้วก็เอาตรงผมจริงนี้ไว้ก่อนแล้วก็งอมานี่เลยแต่พี่คิดว่าจะแบบนี้จะไว้พี่หนึ่งนะจะไว้นี่ จะคืออยากให้ไปซื้อกิ๊บที่มันเป็นแบบเป็นหนีบอะเป็นเบาๆอะเราจะอุ่นใจเลยแบบนี้มันรำคาญเป็นนิบเป็นกิ๊บหนีบแล้วเราจะดิ้นจะอะไร เนี่ยเอามาติดกับผมจริงมีความรู้สึกไหม
ให้เป็นแบบจับเอาไว้อะค่ะ
เนี่ย
เออสวย
ผมจริงเห็นไหม
สวย
ดูไว้
อืมใช่
แล้วเอาตัวเนี้ยผมจริงแล้วเนี่ยเอามาใช้ประโยชน์ทำยังไงรู้ไหมอาจารย์จะบิดนะคะ เพื่อความเสน่ห์ของผม
เล่นเป็นเกลียวใช่ไหมคะ
ใช่แล้วหรือเราจะเปียก็ได้ เปียเอาเปียดีกว่าเนาะจะได้แบบไม่เหมือนใคร เนี่ย นี่สาวอุดรเนี่ยนางแบบของเราคนนี้นะคะมาไกล นะคะนี่ถือว่าแซนดิโก้นี่โชคดีนะได้โอกาสที่อาจารย์ได้มาโชว์ผมแล้วก็อาจารย์ก็โชคดีที่มีโอกาสได้มาเจอทุกคนนะคะ ยามเล่นเราก็เล่นยามสนุกก็สนุกยามเป็นการเป็นงาน
ยัง
ยามเรียนก็เรียน
เข้าห้องเรียนแล้วตอนนี้กิน
เรียน
ใช่ค่ะ
เข้าโรงเรียน
เรียนกินนอนเราก็
ก็โรงเรียน
ตื่น
กินละ
กินนอนเอา
ตื่นแล้วทานขนมของว่างแล้ว
ทานไอ
เนี่ย
ตอนนี้เข้าคลาส
เรา
ทาน
แล้วค่ะ
ทานไอศครีมแล้ว
ไอติมก็ได้
เนี่ย
ทานแล้ว
นักเรียนที่อยู่ประเทศไทยนะคะก็สามารถดึงหน้าอ่านมาดูตัวนี้เทคนิคนะคะเมื่อเราเปียแล้วเราดึงขึ้นมา ดึงขึ้นมา มันก็จะเป็นพุ่มเห็นไหมคะ
อือหือ
แล้วเราก็เอามาประดับ
เดี๋ยวกำลังแต่งชุดแขกนะผมที่ทรงไหนตั้งเป็นทรงๆเลยเด้อ
โอ้โหไม่ต้องห่วง
แย่ มา
อันนี้สำหรับนางแบบที่กลัวที่จะเปิดหน้านะคะตรงนี้เรายีนิดนึงค่ะ อย่ากลัวการก้าวผมนะแม่บ้านทุกคนห้ามกลัวการก้าวผมเรามีตั้งแต่บรรพบุรุษแล้วตั้งแต่สมัยรัชกาลที่1จนถึงรัชกาลที่10นะคะ เราไปวัดหรือไปงานแต่งงานเราต้องเก็บอนุรักษ์คำเป็นไทยไว้นะคะต้องขอบพระคุณนิตยสารแฮนด์บิวตี้นะคะคุณเป้งแล้วก็ขอบพระคุณอดีตประธานชมรมคนรักผมเกล้าอาจารย์สุรักษ์นะคะที่เปิดโอกาสให้อาจารย์แหม่มนะคะสืบสานต่อไปแล้วก็เดี๋ยวรอให้โควิดหายประเทศไทยนักเรียนทั่วประเทศไทยแล้วก็เมืองลาวนำด้วยพี่น้องเด้อดูนะ อย่างนี้เรามีตุ้มหูเพชรก็อดโชว์สิโชว์หน่อยนะ เนี่ย เราก็ฉีดสเปรย์นิดนึง เดี๋ยวจะอ่านคอมเมนต์นะคะ จับกลุ่มกันไว้นะคะลงทะเบียนแล้วเดี๋ยวอาจารย์มันจะบินไปสอนถึงที่เลย เราจะต้องสวยลงทะเบียนค่ะแต่ต้องมีค่าใช้จ่ายเดี๋ยวให้บอสไปกัน
ทะเบียนเท่าไหร่คะ
200 เหรียญค่ะ รายได้นะคะรายได้นะคะเอาไป
พี่เห็น
สร้างวัดสร้างวา
ไม่ได้ใส่ตุ้มหูพี่ก็จะไปใส่
งามบะ
รายได้เข้าวัด หูเบาต้องใส่ถ่วงเอาไว้
เอาไว้บำรุง เนี่ยเดี๋ยวคลิปให้หน่อย
ข้างๆสวยจริงๆมันเข้ากับสีผมของแพทย์นะ
อืม
เพราะพี่เขามีหลายเฉดสีไง
เออวิกนะ เข้ากับสีผมเลย
เอา
เป็นไงไม่เห็นยากเลยเนาะไม่ถึง2 นาทีเลยใช่ไหม
นี่มันเป็นไม่ได้หนีบนะมันเป็นเจาะนะ
จอมันก็มีหูอยู่
น่าจะ
ไหนวะ
แล้ว
หวานสวยมากเลย
ถ้ามองไม่ใส่แว่นตาพี่ใส่
นี่
เออหนีบแป้งเข้าไป
เดี๋ยวนะ
เนี่ย
พอดีมันเข้ากับ
คือผมจริงเราเนี่ยเรามา
เนี่ย
cover
ตามมือ
โอ้สีนี่เนาะมีสี
ส่งคลิปมา
มันเป็นเงินบ่คือเป็นหยัง
เห็นไหม
มันสิบ่เจ็บหูบ่
มันเจาะจ้ะแล้วก็เป็นตัวล็อกข้างหลัง
อืม ถ้าดีดมันชอบเจ็บนะ
แล้วตัวเนี้ยมันจะเป็นถุง
นั่นเด่นนี่
มันมีรูจ้ะ
เราก็ดึงขึ้นมานะคะ เพื่อ
ถือทางละบัด
คือเราต้องรู้จักเก็บผม
เนี่ย อืมตามตรง
เนี่ย เพียงแค่นี้ เรียบร้อยค่ะ
มันยังคือไวแท้นะเบิ่ง
นี่สวยค่ะข้างหลังก็สวยนะคะ
ไวเนาะ
หันหลังให้คุณผู้ชม
ง่ายๆสวยค่ะ
คือสีเราก็อาจจะไม่เหมือนกันแต่เราก็
โอ้
ใช่
เอาคล้ายๆอะไรอย่างเงี้ย
เออ
มันมีเทคนิคมีเขาเรียกว่าผมเก้าพวงองุ่นนะ
อืม
อืม
ผมเก้าพวง
คิ้วเนาะ
ใช่
องุ่น
เฮ้ยคนงามเว้ย
อันนี้คือเรียบง่ายๆเลยเนาะ
ใช่แล้ว
แบ่งผมข้างหนึ่งแค่นั้นเองรวบ
งาม
แค่นี้เอง
ทำง่ายสำหรับไปงาน
แล้วก็ใส่พิน
เป็นผู้หญิงอย่าหยุดสวยนั่นนะ
หยุดสวยไม่ได้
เป็นไงจ๊ะ
น่ารักดี
เดี๋ยวถ่ายรูปไปหน่อย หันหน้ามา
ในการกระจกนะเพชรเลย เอากระจกให้นางนั่นนะ
ลุกขึ้นไปดูซิทีนี้
สวัสดีค่ะ
จ้าเป็นไงบ้าง ก็เข้ากับใบหน้าเขาอะเนาะไหนมาดูซิหน้าตาเปลี่ยนไป
สวย
นี่หน้าเปลี่ยนไปเลยนะเนี่ยหน้าสวยมาก
เปลี่ยนสิ
โอ้ข้างๆสวยเลยเหมือนชายหนี
เนี่ย เพชรมานั่งเดี๋ยวของพี่เพชรได้ทำพิเศษให้
จ๋า
โอ้ยพอเท่าลงไป
อ่ะพี่เพชรอีกบาทนะ พี่เพชรทำแล้วนะ
เอาสิเอาเลยจ้า
โอ้อันนี้ใส่มาโอ้นางแบบมาโฆษณาเนี่ย
ต้องออกงานนะ
นางแบบเนี่ย
สบายดีขน่อยคนลาวเด้
ต้องออกงานเนาะพอดีเนาะ
อ
เดี๋ยวถ่ายรูปไปก่อน before after
เข้ากันแบบ เข้าหน้า
คือว่าเอาเป็นชุดเลยแบบนี้
ไม่
ดีอันเนี้ยไม่ต้องฝัน
ก็ต้มหมู
ไหนดิหันหน้ามาดิน่ะ หวานนะ
แปลกเนาะ
ใช่
สวยอีนี่เป็นแขก
ต้องใส่ข้อกวาง
ใส่ชุดไทยนะสวย
เออ สวยมากเลยอ่ะ
ค่ะ
กิฟแบบนี้แหละนี่ที่อยากให้ไปซื้อน่ะ
อืม
ใครอยากได้วิกผมรีบสั่งมานะหมดแล้วหมดเลยตอนนี้เรามีแค่โหลเดียวค่ะ อ่ะอันนี้พี่น้องลาวเนาะ เราจะอนุรักษ์ความเป็นลาวไว้
เปลี่ยนพอเปลี่ยนหน้าเลยโทษหน้าเนาะ
เก้าขึ้นบ่
เอาขึ้นถอดแว่นออกเลยถอดแว่นตาออก
สวยเนาะ
จ้า
เออ
ค่ะ เดี๋ยว
โอ
มีความสุขเนาะบ่ไปบ่มาเนาะ
้
มีตู้มาเบิงอันเด็กน้อยผู้สาวแล้วมีความ
สี
ไม่เห็นหัวค่อยเลย
สุขบ่
บอกขยะยืนบ่ได้
น่าน่าน่าน่ะ น้องเล็กดูสิ
ขอทรงขอทรงหน่อยดิ
สามสาว
ขอสาวอีกสาวหนึ่ง พูดเล่นพูดเล่นยัง
นี่นาสาม
ไม่เดี๋ยวรอถ่ายเดี๋ยวทำเสร็จปุ๊บทำแบบนี้มั่งค่ะ
สามสาวนะ
เดือนที่แล้วก็ไปแต่งหน้าเจ้าสาวมา
มา
อันแต่งแบบลาวนะพี่น้องเนาะ
อือหือ
ผมก็สั่นได้หรอเอาแบบนี้เอาแบบนี้
พี่หาก็อันสอยเมื่อ Friday อันนี้
เอาแบบนี้ก็แล้วกัน อันนี้จะสาธิตเกล้าผมแบบไม่ต้องยี เพราะว่าเวลาพี่ออกงานเนี่ยนำขับรถพอขึ้นรถไปมันจะรื้อผมออกเลยผมก็ยังสวยสวยเก๋ คนก็ถามเอ้าแล้วไปยีผมตอนไหนมีสิคะมีเทคนิค แมมอยู่กับทรงผมมาเนี่ย30 กว่าปีนะคะ เรื่องเกล้าผมเนี่ยเล่นกับผม ผมเนี่ยมันลื่นนะ
<laughs> ลิ้นกับผม <laughs> อย่าลิ้นกับผมนะ
เล่นกับผมได้ยังไง ไหนกิฟส่งกิฟมา
เด็ก
เราจะมีตัวช่วยก็คือหมอนที่คุณหนุนทุกวันนี้แหละนะคะ ขอบคุณน้องไก่นะคะที่เมื่อวานนี้สนใจเรื่องเกล้าผม ซื้อชุดไทยกับพี่แหม่มแล้วบอกพี่แหม่มเกล้าผมให้น้องไก่ดูหน่อยอ่ะไอตัวนี้มีเงินก็ไปหาซื้อที่ไหนไม่ได้ค่ะคุณยายจะต้อง handmade หนูทำเท่านั้น
โอ้
นะคะ
handmade บ่อ่ะ
ค่ะ handmade แล้วก็
อืม
มันจะมีทุกสีแต่วันนี้เราไม่ได้พร้อมเท่าไหร่แต่ว่าเอาแค่ลำลองจำลองให้ดูโอเคแบ่งนะคะแบ่งเป็นสัดเป็นส่วนนะคะแบ่ง วันนี้มาให้ความสุขถึงที่เลยแบ่งไว้ตรงกลางกระหม่อมแล้วใส่ติดกิฟนะคะน้องแม่เต่าดูนะ ใส่3 จุด 1ตรงนี้ เรียกแม่เต่าความชินเนาะตรงนี้ แล้วก็2ตรงนี้
เอียงซ้าย เชิดหน้า
คือให้ฐานมันแน่นนะให้แน่นก่อน
อืม
มายืนตรงนี้คุณยายจะได้ดูด้วย ไหนล่ะกิฟ
คุณยาย
คุณยายก็อยากดูเนาะใส่ข้างหลังให้เรียบร้อย ให้มั่นใจว่าแน่นเนี่ยพี่น้องเอ้ยเบิ่งอ่ะเด้อ นี่ เสร็จปั๊บมั่นใจแน่นละบัดนี้เอ้ยเพชรแบ่งผมตรงไหนเอ้ยข้างๆหรือ
กะ
กลางๆเลยบัดนี้น้องสิเสยเด้อ
อือหือ
โอ้เอาผมในนั้นปิด
โดยมันจะป้ายขึ้นมา
จ้ะ
เออแต่วิกมันก็เข้ากันกับสีผมของมัน
โดยเราก็จะ
พี่เขามีในหลายเฉดสี
โอ
ทีนี้เนี่ยผ้มเรามันบางก็ขอนิดนึงจริงๆไม่ต้องยีก็ได้แต่ยีนิดนึง เพื่อให้มันแน่นแล้วก็มันหน่อยนึงหน่อยนึง เนี่ย ใครที่มีปัญหาเรื่องความงามนะโทรปรึกษาแหม่มได้เลยนะคะ
อื
แล้วถ้ารัฐไหนจังหวัดไหนมีโอกาสมาเจอกันนะคะ เราก็นัดกันแล้วก็มาเรียนไว้เถอะ ปกติที่แหม่มทำผมให้ลูกค้าก็ประมาณ120เหรียญถึง150ละแต่นี้ลงค่าทะเบียนเนี้ยเป็นค่าครูค่ะ
อืม อืม
รายได้แล้วก็ไปสร้างวัดที่วัดป่าหนองแซงนะคะ ชื่อว่า เป็นพระป่าอันเสริมความงาม
โอ
นะคะ
อืม้
ใครทำแล้วหลวงพ่อเซ็นให้ด้วยใบประกาศเห็นไหมเราคาด cover ขึ้นไป
ดูผมหนาขึ้นเยอะเลย
ตรงกลางก่อนนะทีละ step สังเกตอาจารย์จะก้าวผมตรงกลางนี้ก่อนนะคะมือจะเบาเหมือนฟ้อนรำนะ
อืม
เสร็จปั๊บเราก็มาด้านข้างทีเนี้ย ตรงเนี้ยหวีเข้ามาอีกทุกอย่างถ้าเราเป็น step นะเราจะเก็บงานง่ายโอเคนะ step แรกตรงกลางนะคะ step ที่สอง ยีตรงนี้นิดนึง แล้วก็ถากตรงข้างบนนิดนึง ตุ้ม
เขาอะ
เมื่อกี้สายเข้ามาเห็นไหม โอเค step 1 step 2 step 3 3 concept แค่นั้น
เออ
ไม่ต้องยุ่งยาก
ใส่แต่หมอนแล้วก็แล้วเนาะ
ตรงกลางนี่ก่อน
อ๋อไม่ต้องใส่หมอนผมน้อย
อ๋อ
เนี่ยตรง
แต่คุณ
ผมเพน
กลาง
แพทย์เขาไม่ต้องผมก็สวยผมหนา
น้อย แย่
แล้วก็มารวมกันตรงนี้กิบมา
กิ๊บ
นี่คือเขาเรียกว่าหมอน
สวยอ่ะเขาส่งผมก็
เสร็จปั๊บ
สนุกเนาะมาวันนี้เนาะ
สวยเนาะ
สวยไหม
สนุกดีเนาะ
ใช่ดูผมหนา
เมื่อกี้นี้
เนาะ
ขึ้น
กิฟตัวนี้ที่แมมบอกเนี่ยพยายามไปซื้อมาไซส์
อืม
ที่ผู้หญิงเราก็ชอบคนสวยคนงาม
จับไว้ เวลาเนี่ยน้องแพทเวลาเราจับอย่างนี้ใช่ไหมเนี่ย
มันจะเอาทรงเนี้ย
ตรงไหนจ้า
เนี่ยในรูปเนี่ย
อืม
ได้เลย
สวยปะเนี่ย ไม่เอาหรอก
นี่ไงเนี่ย
ผมน้อย
ไม่เอาไม่เอา
อืม
สวยแพทสวย
แล้วเราอาจัดได้หมอนตัวนี้เรา
เนาะ
เออแปลก
ยัดได้นะคะ
มันย้อยแล้วหน้า
ประหลาดเลย
พอก้าวแล้วมันไม่
เราอ่ะไม่ต้อง
เออ
ตรง
มีผม
เราก็เปลี่ยน
คนก็สวยอีกด้วยเนาะ
ทีนี้เราก็เอาหางหวีเนี่ยดังขึ้นมา
ได้
แอปที่สวยนะ
โอ้ my
เนี่ย
อืม
god
เอาให้เขาสูงขึ้นมาได้
ทำเถอะ
อืม
มันสนุกดีเนาะ
คือแล้วหน้าเราจะเป็นล็อบบี้แล้วสวย
ทำโตอายุไปอีก
เป็นผู้หญิงอย่าหยุดสวย
แล้วอีกอย่างดูทำให้ดูผมหนาขึ้นเยอะ
เห็นไหม
ใช่
สวยมาทำ
มือเบ
ซื้อข้าม
เลย
าๆ
หมอน
เหมือนฟ้อนรำ
ไม่เคยมาดูไหน
ตรงไหนที่มันไม่นั่น
อือหือเบาเนอะ
ยังไม่เห็นว่า
แล้วก็ดึงขึ้น
หน้าตาเหมือนคนอื่นเหมือนดาราเลย
ยกขึ้น
ประวัติแหม่มเคย
เหมือนคนอื่นเลย
ได้ก้าวผมแชมป์อันดับหนึ่งของภาคอีสานนะคะ
แต่ไปแต่งทำตาที่ไหนล่ะทำเองเหรอ ทำตา
แล้วก็แปะหน้าแปะหลังแล้วก็หาอะไรมาใส่
เขียนตาเออ โอ
โอ้เราก็โช้คดีสิได้
สีลิปสติกสีนี้ใช่ไหม
เจอแต่สีมือดี
สวยนะ
สีเนี่ยที่
เออสีนี้
ก็สเปรย์ฉีดปึ๊บปึ๊บ
อยากให้มันสวยกว่านี้ไม่รู้หายไปไหน
ใครที่สนใจหมอนนะเรา
นี่ขายอันเท่าไหร่อ่ะ
จำหน่ายอันนี้เหลือ35
สวยเนี่ยสวย
ของเพิ่งส่งมา
ไม่ถอดนะใส่กลับบ้าน
ของเพิ่งส่งมาแล้วทีนี้หมอนเนี่ยถ้า
ถอดได้จะรู้ว่า
35 บาทนะก็งง
เกิดว่าเราจะก้าวผมเนี่ยขอแนะนำว่าต้องใช้หมอน2ใบ ใบแรกด้านหน้าใบที่2ไว้ข้างหลัง
สำหรับออกงาน สำหรับออกงานใส่เสื้อคอกระบอก
ก็หมายความว่า เราเอากิ๊บติดตรงนี้แล้วเอาหมอนวางตรงนี้แล้วข้างหลังมันก็จะกลายเป็นกล้วย
อืม
ธรรมชาติ
หอม
อื
ก็สวยอยู่แล้ว
ม
นะคะอาหารหลังมานะดู สมมติว่า
ปล่อยธรรมชาติ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พอดีไม่ได้เอาหมอนมา
หันไปหันตังนำเนี่ย
2 ใบ
สวยอยู่แล้ว
ไม่ได้2ใบหมายความว่า
มันหน้าสวยอยู่แล้ว
เราหวีแบบนี้ปั๊บนะคะคุณผู้ชม
ไม่แต่งก็สวย
แล้วก็ติดกิฟเรียงมาเลยแล้วก็ใช้หมอนเนี่ยอันที่สองวาง
ปล่อยธรรมชาติก็สวย
ค่ะ
แล้วก็ติดกิฟ3 จุดเหมือนเดิม
แต่งดีกว่า
ค่ะ
สวย
แล้วค่อยปาดมาก็จะกลายเป็น
แต่งก็แปลกดี แต่งก็แปลกดีเนาะ
กล้วยหอมแต่วันนี้อาจารย์จะไม่ได้ติดให้เขา
แอปนี่สวยนะ
ใช่
อืม
จะบิดไปเลยนะดูนะให้ดูไว้
แอปสวยอยู่หน้าจอ ใส่หน้าจอสวย
แอปหน้าก็นั่น นี่ก็สวยพี่
มันก็จะเป็นผมที่เขาเคยกล้ามาเมื่อกี้เนี่ย
อืม
เราไม่ยีนะแต่ถ้าอยากยีอาจารย์ก็จะยีให้แต่ไม่ยีจับไปเลยนะคะจับ5จับ10ม้วนปั๊บจบข่าวสั้นวันนี้เสร็จแล้วกิบมา เนี่ยเพียงเท่านี้คุณแม่บ้านก็จะสวยละ เราจะสวยไปด้วยกัน
แล้วอยากได้ที่โปะหัวป่ะ
มา
ไม่มีที่โปะหัวเหรอ
ฮะ
ไม่มีที่โปะหัวเหรอ
มีหมดทุกอย่างค่ะ อันนี้แค่ sample ให้ดู มีหมดอยู่หลังรถ <laughs> โดเรมอน
อยากได้อะไรเพียงไปเปิดท้ายรถ
ก็เดี๋ยววันพรุ่งนี้นะคะจะไปเปิดบูธที่วัดทุ่งเศรษฐีใครที่สนใจ
คุณแพทอะก้าวผมสวยอะสอนไง สวย
ที่ชมรายการอยู่รีบจอง วัดทุ่งเศรษฐีนะคะ
ไม่ลูกไม่เคยเห็นคนก้าวผมนี่มองตลก
จะไปสาธิต
คิดแบบอยู่ที่ไหนมันเป็นยังไงเสียบยังไงนะ
ก็กิ๊บที่เขาเสียบให้
กิฟสีทองนั่นแหละดอกไม้สีทอง
ใช่ก็เหมือนกับเมื่อกี้ค่ะจะยายที่เป็นกิ๊บเป็นพินลงไป
นะ โอ้เป็นพินเหรอ
หันหน้ามาเอ้ยหันหน้ามา
ใช่
อ๋อเป็นพิน
เป็นพินปกติลงไป
โอ้
เวลาฉีดสเปรย์นะไม่ใช่ฉีดยากันยุงนะจี้แบบนี้ไม่ใช่นะ
โอ้มันสวย
เราเสียบตรงไหน
อือฮึ
ฉีดให้มันห่างๆ
ก็ได้
เออ
ให้มันได้อยู่
อือฮึ
เป็นยังไงคะท
มันเป็นพิน
รงนี้
สวยดี
เอาแป้งดารา
ถ้าอยากให้หลังสวยก็เอามาเหน็บโปะหน่อย
แป้งดารานะคะ
แป้งดารา เนี่ยอย่างนี้ใครที่อยากสนใจอยากจะอบรมพร้อมแล้วนะคะนี่คือด้วยความรักความปรารถ
อันนี้ของยายและของใครคุณหนูเออ
นาดีจาก ประธานชมรมคนรักผมเกล้าเป็นยังไงคะ
แต่ว่าจะเก็บนี่ไม่มีแล้วใช่ไหม
สวยมากๆเลยค่ะเปลี่ยนลุคเปลี่ยนสไตล์ค่ะ
2 นาที มาเข้ามา2 นาที
สวย สวยโอ
สวยบ้
สว่ย
งามบ่นออันนี้เป็นคนลาวเด้อขะหน่อยสบายดีเบิดทุกคน
เอามีสี 3สีเด้อสีทอง
เพิ่นทำให้งามขอบใจหลายเด้อสีมือดีหลาย
สีน้ำตาลอ่อน นี่ล่ะ
สีน้ำตาล
ตอนนี้มาถึงแล้วเขาเปิ้นเอิ้นว่าอันนั้น
โอ้เดี๋ยวมันมาแล้ววะ
ผมพวงองุ่นเด้อ
โอ้ผมพวงองุ่น
เป็นพวงองุ่นเด้
มาแล้วแขกมาแล้ว
อ่ะไปแล้วเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวมันจะเข้าไปคอมเมนต์อีกเทื่อหนึ่งสวัสดีค่ะทุกคนนะคะ
แขกมา บายขอบใจ
อย่าลืมนะคะเป็นผู้หญิงอย่าหยุดสวย
แน่น
บายบาย
มาแล้วเขามาพอดีเลย
มาวะ
โอ้โห what is this?
สบายดี
เอารับหน่อยรับหน่อย